สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์ทุกๆท่านครับ ครับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอก ที่ จะมาเล่าให้พี่น้องฟัง นะครับ ให้พี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ ได้รับทราบถึงเรื่อง การ เย็บมดลูกนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเย็บมดลูกหรอกนะครับ แต่เป็นการเย็บที่อวัยวะเพศของแม่พันธุ์ ที่กรณีที่มดลูกทะลัก ซึ่งเมื่อเช้านี้ก็ได้ข่าวนะครับ ได้ข่าวเป็นการส่งกันมาทางเฟซ ส่งกันมาทางไลน์กลุ่ม <laughs> ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากๆกับการที่ ไม่แน่ใจว่า คนที่มาเย็บ ให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นนะเป็นผู้ชำนาญการหรือไม่ หรือเป็นผู้มีประสบการณ์หรือเปล่านะครับ แต่ดูจากการกระทำแล้ว น่าจะไม่มีประสบการณ์นะครับ เรื่องเรื่องมีอยู่ว่า เขาใช้ลวดนะครับ ใช้ลวดเย็บ กรณีที่ยัดมดลูกกลับเข้าไปแล้วมดลูกทะลักนะครับ มดลูกทะลัก มดลูกทะลักแล้วก็คนที่ เกษตรกรเรียกว่าหมอนะครับ คนที่เกษตรกรเรียกว่าหมอ เอาลวดมาเย็บนะฮะ เอาลวด ลวดที่เรามัด เหล็กทั่วไปนี่แหละครับ เอามาเย็บ ที่อวัยวะเพศ วัว ซึ่งซันดาฟาร์มอยากจะออกมาเล่าให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวฟังนะครับ วัวควายฟังว่าการใช้ลวดเย็บ เป็นอันตรายมากๆนะครับ เป็นอันตรายมากๆ สามารถนะครับที่ว่าอันตรายคืออะไร นะลวดมันมีความคมนะครับ ลวดเนี่ยมันมีความแข็ง มันไม่มีการให้ตัว มันไม่ยืดหยุ่น มันไม่เหมือนสายน้ำเกลือหรือเชือกฟางผูก เชือกที่ผูกฟางนะ เชือกฟางก้อนนั่นแหละครับ แต่เชือกฟางก้อนก็ยังคมอยู่ ก็ยังไม่ค่อยมีใครนิยมใช้ ส่วนใหญ่แล้วจะนิยมใช้สายน้ำเกลือนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ถ้าใช้ลวดนะครับ ใช้ลวดเย็บแล้วมัด มัดอย่างนั้นนะครับ ประเด็นแรกเลยคือที่จะเกิดแน่นอนเลยคือขาดนะฮะ ในข้อความที่เขาส่งกันมาเมื่อเช้านี้คือ หมอบอกว่า ให้รอจนอายุให้รอจนครบหนึ่งเดือนแล้วค่อยเอาออก แต่ปรากฏว่าวัวมดลูกทะลักเมื่อวันที่ยี่สิบสามณวันนี้ก็วันนี้วันที่สี่นะครับ กี่วันแล้วอ่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสองวันนะครับ สิบสองวันอวัยวะเพศวัวเริ่มบวม นะ อวัยวะเพศวัวเริ่มบวมอักเสบ พออักเสบปุ๊บก็นั่นแหละครับพี่น้อง ถ้าไม่ตัดเอาลวดออกนะ ถ้าไม่ตัดเอาลวดออกเรียบร้อยครับ เป็นยังไงครับที่ว่าเรียบร้อย ก็คือ จะ ขาดนะครับจะบวมและจะเน่าและจะขาดนะ จะเน่าและจะขาดพูดแล้วก็ เอ่อ ผมไม่มีรูปในนี้นะครับ ถ้ามีรูปก็จะให้พี่น้องดู เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง สรุปง่ายๆเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้า ถ้า มีหมอหรือว่ามีเหตุการณ์นะครับ ถ้าหมอใช้ลวดเย็บให้พี่น้องปฏิเสธเลยนะครับว่า ไม่เอานะครับอย่าอย่าไปเอานะอย่าอย่าอย่าไปใช้นะครับใช้ลวดเย็บ มีปัญหาแน่นอน เนี่ยครับ พี่น้องเห็นรูปนี้ไหมฮะ เนี่ยคือคือรอยลวดที่เย็บไว้นะครับผมไม่สามารถจะขยายได้มันมีตัวหนังสือด้วย นี่นี่คือใช้ลวดนี่กำลังใกล้จะขาดแล้วนะหนังเริ่มขาดแล้วนะครับพี่น้องครับอย่า บอกเขาเลยนะครับว่า พี่น้องถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้พี่น้องก็ไปขอสายน้ำเกลือจาก หน่วยงาน เป็น อนามัยก็ได้นะครับอนามัยนี้อนามัยนี้เขาจะให้น้ำเกลือคนไข้บ่อยๆก็ไปขอสายน้ำเกลือเขาหรือไม่อย่างนั้นก็ซื้อเขาเลยก็ได้ครับซื้อเฉพาะสายน้ำเกลือเขาก็มีขายให้นะครับ นะซื้อเอามาให้หมอทำเพราะว่าสายน้ำเกลือนี่จะมีความยืดหยุ่นนะครับจะมีความยืดหยุ่นเวลาเวลาที่ ผนังหนังอวัยวะเพศบวมเนี่ยสายน้ำเกลือก็ยังจะยืดได้อยู่นะครับ ไม่ควรเลยนะครับไม่ควรใช้ลวดเด็ดขาดด้วยประการทั้งปวงนะครับขอเตือนพี่น้องไว้ว่าจะทำให้หนังขาดแล้วก็จะลุ่งลิ่งนะในตามในภาพเนี่ยเย็บถึงสามเปราะนะครับเย็บสามเปราะนี้ถ้าขาดหมดสามเปราะนี้ก็จะกลายเป็นอวัยวะเพศจะลุ่งลิ่งจะไม่ จะจะเป็นตำหนินะจะเป็นตำหนิตลอดชีวิตเลยนะครับ ซึ่งการมดลูกทะลักมันก็เป็นตำหนิอยู่แล้วการที่เอาลวดมาเย็บแล้วทำให้อวัยวะเพศขาดผิวหนังขาดเนี่ยมันไม่ใช่จะติดกันง่ายๆนะครับมันอาจจะ ขาดตลอดชีวิตอย่างนั้นนะฮะนะ พี่น้องก็ควรจะบอกหมอว่าเราไม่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 ให้ใช้นะครับไม่ให้ใช้ลวดขอเป็นสายน้ำเกลือดีที่สุดนะครับสายน้ำเกลือหรือถ้าหาสายน้ำเกลือไม่ได้ทุกบ้านต้องมีเชือกมัดฟางเชือกมัดฟางคือเชือกที่ฟางก้อนที่เราให้วัวควายกินเนี่ยอันนี้ก็พอแทนกันได้บ้างแต่ก็ยังคมนะครับก็ถือว่ายังคมถ้ามัดตึงมากก็ทำให้ขาดได้เหมือนกันแล้วการตัดนะครับเมื่อเย็บแล้วการตัดสายน้ำเกลือออกเนี่ยไม่ไม่ต้องให้รอถึงเดือนนะครับพี่น้องไม่ต้องรอถึงเดือนแค่หนึ่งอาทิตย์ก็เรียบร้อยแล้วมดลูกมันก็ ลดความบวมมันก็ไม่เบ่งออกมาแล้วมันมีวิธีการทำเยอะแยะนะนะขอขออย่างเดียวอย่าใช้ลวดนะครับใช้ลวดนี้ผิดมากๆนะแต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มก็คงไม่มีใครนะไม่มีคงไม่มีเหตุการณ์บ่อยนักนะครับเกี่ยวกับเรื่องมดลูกทะลักซึ่งอาจจะนานๆครั้งแต่ซันดาฟาร์มก็อดเป็นห่วงพี่น้องไม่ได้กลัวว่าจะปล่อยไปเลยตามเลยเพราะปล่อยเลยตามเลยแล้วมีผลเสียต่อเรานะครับหมอเขาไม่ได้รับรู้อะไรด้วยหรอกคนที่เราเรียกว่าหมอเขาไม่ได้มารับรู้ความเสียหายของเราวัวจะเสียวัวจะดีเขาไม่ได้มาสนใจเราจะขายได้ไม่ได้สุขภาพจะดีไม่ดีมีโอกาสติดเชื้อได้ด้วยนะครับนะถ้าใช้ลวดเนี่ยบาดทะยักได้ด้วยนะเขาไม่ได้มาสนใจนะครับเขาทำแล้วก็แล้วเก็บเงินไปแล้วก็แล้วนะครับผมผมถึงเป็นห่วงพี่น้องเรื่องนี้มากๆเลยออกมาพูดให้ฟังซะหน่อยหนึ่งนะครับว่าอย่าใช้เด็ดขาดนะมันมีเหตุการณ์แปลกๆขึ้นมาก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังแต่ก็คงจะไม่มีหมอคนไหนเป็นแบบนี้หรอกนะครับคงจะหนึ่งในล้านนะครับ คงจะหนึ่งในล้าน <laughs> เหตุการณ์แบบนี้ผมเอง อยู่ในวงการปศุสัตว์มา ยี่สิบ กว่าปียังไม่เคยเจอว่าหมอคนไหนใช้ลวดเย็บเลยนะครับมีเหตุการณ์นี้ครับแปลกแปลกมากๆไม่รู้ว่า สายน้ำเกลือหาไม่ได้เชือกฟางหาไม่มี หรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะครับผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้ฟันธงเพราะว่าไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวเขาโพสต์มาในกลุ่มนะครับโพสต์มาในกลุ่มแล้วก็มีการส่งต่อๆกันมาเพราะเอิญไปเห็นเข้าพอดีนะครับไปเห็นเข้าพอดีก็เลย เอามาเตือนพี่น้องว่าอย่าหาทำครับอย่าหาทำห้ามเด็ดขาดเลยนะครับผมขอพูดว่าถ้าพูดว่าอย่าหาทำนี่ก็ยังเดี๋ยวเกิดไปทำกันขึ้นมาอีกซันดาฟาร์มขอพูดเลยว่าห้ามใช้ลวดเด็ดขาดนะพี่น้องนะนะฝากให้คิดนะครับฝากให้เป็นอุทาหรณ์ เรื่องอันใดที่เกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงแล้วถ้าผ่านหูผ่านตาซันดาฟาร์มถ้าเป็นเรื่องดีก็จะบอกว่าดีชื่นชมนะครับชื่นชมแล้วก็อำนวย มีการเชิดชูด้วยนะครับแต่สิ่งไหนที่ไม่ดี ก็ไม่สามารถจะเก็บ อมพนำไว้ได้นะครับก็ต้องบอกพี่น้องว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ถูกแต่นั่นแหละครับเราก็ไม่ต้องไปบูลลี่ไม่ต้องไปว่าคนที่ทำนะครับคนที่ทำก็อยากจะช่วยแต่อาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับว่าผลเสียมันจะเกิดขึ้นมากมายนะแล้วยังมีการบอกกันอีกว่าเป็นเดือนค่อยตัดออกเรียบร้อยครับถ้าถึงเดือน นะถ้าถึงเดือนนี้ขาดหมดทั้งสามสามสามเปราะที่เย็บไว้นั่นแหละครับ ปกติแล้วแค่เจ็ดวันนะพี่น้องนะเจ็ดวันนี้พอแล้วนะเจ็ดวันนี้ถือว่าพอดีแล้วมดลูกมันเข้ามดมดลูกมันยุบจากบวมเป็นปกติแล้วนะครับไม่เบ่งไม่ไม่ทรมานแล้ว นะถ้ามันเบ่งถ้าทรมานเราก็ฉีดยาแก้ปวดลดบวมให้มันมันก็ไม่ไม่ทรมานแล้วนะครับพี่น้องถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไป ไปด้วยนะครับ เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจต่อการอาจจะได้มาดูแลพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ตลอดตลอดไปนะครับ ฝาก อี พี นี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ